สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะปาคุณผู้ชมไปแอ่วสวนทุเรียนเจ้า สวนทุเรียนตี้ว่านี้ตั้งอยู่ในอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ขับรถลัดเลาะมาตางถนนสายแม่วางนะเจ้า มาถึงทางเข้าบ้านปางขี้เหล็กเจ้า อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เนาะ มาถึงแล้วนะเจ้าบ้านปางขี้เหล็ก สวนทุเรียนหรือสวนผลไม้ของคุณจินดาไม่มีเหตุนะเจ้า และน้องกบนะเจ้าเป็นน้องสาวของคุณจินดานะเจ้า เปิ้นก็ได้มาปลูกทุเรียนอยู่ที่แห่งนี้นะเจ้า ในสวนนี้ก็บ่ได้มีแต่ทุเรียนอย่างเดียวนะเจ้า ในเนื้อที่ 25 ไร่นี้ก็มีผลไม้ปลูกผสมผสานกันไปนะเจ้า แต่ละอย่างก็ออกตามฤดูกาลของเปิ้นเนาะ ก็จะปลูกกล้วยหอมทองนะเจ้า กล้วยเล็บมือนางเนาะ สลับกับการปลูกทุเรียนเนาะ ซึ่งกล้วยก็จะเป็นพืชที่ช่วยอุ้มน้ำไว้ให้ได้นะเจ้า ก็จะมีแก้วมังกรเนาะ ปลูกสลับซับวางกันไปนะเจ้า แก้วมังกรนี่ก็จะออกตามฤดูของเปิ้นเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นการออกของแก้วมังกรนะเจ้า แก้วมังกรนี่ก็จะมีประโยชน์มากมายนะเจ้า ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ยับยั้งสารก่อจากมะเร็งนะเจ้า แล้วก็มีไฟเบอร์เนาะ กินลดความอ้วนได้ตัวนะเจ้า นอกจากนี้ก็จะมีการปลูกฝรั่งนะเจ้า หรือว่าบะกล้วยกาบ้านเฮานี่เนาะ แต่ที่นี่เปิ้นปลูกพันธุ์กิมจูนะเจ้า เป็นพันธุ์ที่นิยมปลูกกันมาก และก็บ่ค่อยมีเมล็ดหรือว่าเป็นพันธุ์ไร้เมล็ดนะเจ้า ฝรั่งก็มีวิตามินซีสูงเนาะ มีวิตามิน A ถึง Z ปุ้นนะเจ้า ป๊อดเถาะ อะหยังจะมาดีเต้าผลไม้ไทยเนาะเจ้า นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีปลูกเงาะเป็นประปรายเนาะ แล้วก็มีมังคุดนะเจ้า แล้วก็มีต้นอะโวคาโดเนาะ เปิ้นก็จะปลูก ให้มันผสมผสานกันไปเพื่อที่จะออกมาให้ได้ตามฤดูกาลเนาะ จะได้บ่ขาดตอนขาดช่วงเนาะ วันนี้เรามีโอกาสได้เข้ามาแอ่วสวนทุเรียนแม่วางนะเจ้า เราก็จะมาดูทุเรียนกัน วันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เปิ้นจะตัดทุเรียนออกแล้วนะเจ้า วันนี้เราก็จะมาดู อันนี้เราก็จะให้ดูรูปตั้งแต่เปิ้นเริ่มดอกนะเจ้า เริ่มบานเนาะ แล้วก็มีการ ออกลูกมาเป็นลูกเล็กๆ แล้วจะได้ถึงจะได้หน่วยงามๆจะอีเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะเจ้า ทุเรียนก็จะเริ่มดอกประมาณปลายเดือนมกราถึงเดือนกุมภานะเจ้า แล้วก็จะเริ่มบานเต็มที่ในเดือนเมษายนเจ้า พอเปิ้นบานจะอี้แล้วเนาะ ก็พร้อมที่จะผสมพันธุ์หรือว่าผสมเกสรได้แล้วนะเจ้า เราจะปล่อยให้เปิ้นผสมตามธรรมชาติก็จะได้ดอก จะได้ลูกหรือว่าผลผลิต
ถ้าตัวแสดง ใช่ไหม
ที่แบบเต็มที่ เพราะฉะนั้นเราก็จึง ช่วยผสมพันธุ์ให้เปิ้นเนาะ ผสมเกสรช่วยเปิ้นนะเจ้า โดยการนำไม้กวาดมามัดติดกับไม้ยาวๆนะเจ้า แล้วเอามากวาดมาปัดเพื่อที่จะให้ดอก
แล้วมันบานเตี้ยงเตี้ยนนะเราจะได้มาปัดลงนะ
กับเกสรตัวผู้ตัวเมียเปิ้นได้ผสมกันนะเจ้า
จะปัดซื้ออย่างน้อยมันต้องได้
การปัดไม้กวาดไปมาเพื่อผสมเกสรนี้ก็จะต้องปัดอย่างเบามือนะเจ้า และแหมอย่างหนึ่งก็บ่ดีให้เกสรเปิ้นหลุดร่วงออกจากดอกนะเจ้า จะทำให้ผลทุเรียนออกมาได้รูปทรงที่บ่สวยงาม จะทำให้ก้นบุ๋ม แล้วก็หน่วยออกมานี่รูปทรงกลีบหรือว่าทรงทุเรียนบ่สวยนะเจ้า
มีดอกตูมอยู่
เปิ้นก็จะก้อยๆปัดกวาดดอกที่บานแล้วนะเจ้า ถ้าดอกที่ตูมอยู่ก็จะต้องกลับปิกมากวาดมาปัดแหมในตอนที่เปิ้นบานเต็มที่แล้วแหมรอบนึงนะเจ้า
น้องต้องทำเกสร ก้นมันจะ ถ้าเกสร มันออกลูกมาแล้วก้นจะ หุงเข้าไป
ก็จะก้อยปัดก้อยกวาดจะอี้ไปทุกต้นนะเจ้า จนทั่วบริเวณสวนนะเจ้า ถ้าดอกตรงไหนมันตูมอยู่หรือว่ามันยังบ่บานเตื้อ แหมวันสองวันเปิ้นบานก็ค่อยกลับมากวาดมาปัดแหมใหม่นะเจ้า
บ่ ขูดตรงกลางทำก็ละ
พอกลีบดอกร่วงหมดแล้วนะเจ้า ก็จะมีลูกตุ่มๆออกมาจะอี้ แล้วก็จะมีก้านเกสรที่อยู่ตรงปลายเนาะ ถ้าก้านเกสรที่มันบ่หลุดก็จะทำให้ก้นบ่บุ๋มเข้าไป รูปทรงของทุเรียนก็จะสวยงามนะเจ้า ตอนนี้ทุเรียนติดเยอะมากนะเจ้า พอโตขึ้นมาสักระยะหนึ่งเปิ้นก็จะมาคัดเอาลูกที่บ่สวยงามหรือว่ามันถี่เกินไปตัดทิ้งไปเลยนะเจ้าด้วยความบ่เสียดายนะเจ้า เพื่อที่ลูกที่อยู่ใกล้ๆกันหรือว่าลูกที่เราเก็บไว้นั้นจะได้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นและก็จะได้มีลูกใหญ่ๆนะเจ้า จะสังเกตได้ว่าพอทุเรียนใกล้จะตัดลงแล้วนะเจ้า ลูกเปิ้นจะใหญ่ประมาณ 4-5 กิโล แล้วก็แต่ละลูกก็จะอยู่ห่างกันเนาะ เพราะว่าลูกเล็กๆตอนนั้นที่เปิ้นไปคัดตัดทิ้งที่มันบ่สมบูรณ์ออก เพื่อที่จะเหลือลูกที่สมบูรณ์ไว้นะเจ้า เพราะฉะนั้นเราถึงว่าทุเรียนถึงมีราคาแพง เพราะว่ากว่าจะได้ทุเรียนออกมาแต่ละลูกนั้น ต้องคอยประคบประหงมดูแลด้วยความระมัดระวังและดูแลแบบเปิ้นฮ้องว่าใดหากำเมืองเปิ้นว่าออมเปาะออมปอยเนาะ ดูแลตลอดตั้งแต่เริ่มปลูกจนออกดอกออกผล ลูกเล็กจนถึงโตเต็มที่นะเจ้า ลูกที่โตเต็มที่ก็จะมีน้ำหนักประมาณ 4-8 กิโลต่อลูกนะเจ้า ทุเรียนที่ปลูกในสวนนี้ก็จะมีอายุตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงปัจจุบันก็คือประมาณ 6 ปีแล้วนะเจ้า แล้วได้ผลผลิตมา 2-3 รุ่นแล้วนะเจ้า ต้นเปิ้นก็จะต่ำประมาณนี้นะเจ้า ห่างจากพื้นเนาะ ดูผลผลิตที่ลูกห่างจากพื้นประมาณ 1 ฟุตเองนะเจ้า อันนี้เพื่อนๆเราก็ได้ช่วยกันมาอุดหนุนเนาะ ราคาหน้าสวนก็ประมาณที่ 120 บาทต่อ 1 กิโลกรัมนะเจ้า เพื่อนๆหรือคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะเจ้า ติดต่อมาได้ที่คุณจินดาไม่มีเหตุหรือว่าคุณกบนะเจ้า เบอร์โทรศัพท์ 091 858 6668 นะเจ้า แล้วก็แหมเบอร์หนึ่งก็คือ 089 700 5833 นะเจ้า สนใจสั่งจองติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นี้ได้เลยนะเจ้า ทุเรียนดี ทุเรียนหมอนทองของดีแม่วางนะเจ้า มีแล้วนะเจ้า อันตี้เปิ้นติดความติดสติกเกอร์ไว้นี้คือมีคนจองไว้หมดแล้วนะเจ้า อยากเข้าไปแอ่วอยากไปเยี่ยมชมก็ติดต่อหาเจ้าของสวนเปิ้นก่อนได้เลยนะเจ้า ตามเบอร์ฮื้อไว้ข้างต้นแล้วนะเจ้า ช่วงที่เข้ามาดูตอนที่เปิ้นเก็บผลผลิตของครั้งนี้ก็คือในเดือนสิงหาปีพ.ศ. 2564 ของปีที่แล้วนะเจ้า เราก็ได้เข้ามาแอ่วมาชมกันเนาะ แล้วก็มาดูวิธีการเก็บผลผลิตของเปิ้นนะเจ้า หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมบ่มากก็น้อยนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ตัวนะเจ้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเจ้า